จากนี้มาต่อด้วยศิลปินนางเอกหน่อยเสียงเป็นตาสอนหลายน้องอ๊ะอายสกุณาพร
ยอดขอไล่เส้น ขอบคุณค่ะ
ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วงหลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงอยู่เมืองหลวงคูเวตประเทศไทยครบปีละพี่ไม่มีข่าวได้กลับบ้านเราเลยนะน่าสงสัยคนรอนี่หนอเป็นห่วงใย แต่ทำไมเงียบหายไปกับรอย ส้มไปนั่น ไปนั่นคนมาแต่ปีก่อนผัดว่าเห็นพี่ย้อนพี่ย้อนขึ้นบ้านอย่างไทยหรือว่าอายเธอไฟแห่งสงครามถ้าไม่จบชีวิตจังมิดเลยบ่ใช่เอ่ย หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่หนักหนาข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรพี่อายไม่กลับมาเลยลงเอ่ยกับใครหรือยัง คิดต่อตังต่อตังเป็นอย่างน้อยจึงมาแปลมาคือแปลกแท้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 คนแย่แม่นนางไปตกข้างอยู่วังทางใดหรืออ้อยไปเป็นชาเลย แห่งสงครามนกเขาแล้ว หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่หนักหนาข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรพี่เอ๋ยไม่กลับมาเลยลงเอ่ยกับใครหรือยัง คิดต่อตังต่อตังเป็นอย่างน้อยจึงมาแปลมาคือแปลกแท้แท้ แท้แท้คนแย่แม่นนางไปตกข้างอยู่วางทางใดเรืออ้อยไปเป็นชาเลยแห่งสงครามนกเขาแล้ว ขอบคุณค่ะ
มาต่อด้วยศิลปินนางเอกหน่อยจากจังหวัดศรีสะเกษน้องหมูหยองกิราพร
หมูหยองจิราพรสวัสดีค่ะ เพื่อนลำเปล่าผู้บ่าวน่ะให้มาเจอน้องยังละเมอ ไม่มีเงาไอเห็นล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระดิ่นใส่น้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องร้อน สวงหนุ่มเมืองน้ำดำไอ้ทำให้ช้ำดวงแกไอ้ไปเทแค่สาวไม่อื่นมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งยวงน้ำตาเจ้านารินรวงไอ้ไม่ห่วงเจ้าเคลื่อนลำเปล่าไอ้ไม่ห่วงเจ้าเคลื่อนลำเออเปล่า พี่จ๋าสาวลำปาวพี่วังเรือหายในที่แค่ไม้สงการวังห่วมฟังความเอเบาเลยเสาบ่เจอเบอร์เธอเลยอยู่เคือนคนเดียวเสแต่เหลียวหาชายบอกมาหาน้องขัดของละขัดของแนวได้ขัดของละขัดของแนวได้หรือข้างใจไอ้บ่เฉลยหนุ่มเหนือหรือเปล่ามึงเลยนั่นก็ไม่เคยใส่ตาสแลหักเดียวนั้นก็คืออายนำสายเพื่อรอให้คุณแต่เช้ายันบ่ายเสียศูนย์หรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มี พี่จ๋าเหลือแห่งพี่บางดีบางห่วมฟังความเอเบาเลยเศร้าบ่สนหักลมตนความเก่าความหลังไอ้ก็ยังโทรหาบ่มีบางเว้นทั้งเที่ยวเส้นบันไดจนเก่าทุกกับแรงก็เศร้าโทษเศร้ามันมาใจอ่อนลาพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตาได้ดินอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่า อาย บ้าขัดของละขัดของแนวได้ขัดของละขัดของแนวได้หรือข้างใจบ่เฉลยหนุ่มเหนือหรือเปล่าเลยนะก็ไม่เคยใส่ตาสแลหักเดียวนั้นก็คืออายนำสดสายเพื่อเราไทยคุณแต่เช้ายันบ่ายเสียศูนย์หรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มีเหลือแห่งที่วังดีวังห่วงเหลือแห่งที่วังดีวังห่วงฟังความไอ้เบาได้เศร้าบ่สนหักลำต้นความเก่าความหลังไอ้ก็ยังโทรหาบ่มีบางเว้นทั้งเที่ยวเส้นบันไดจนเก้าทุกกับแรงเศร้าโทเขามันมาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำจะได้แบบนินอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่า อาย เอาฟอดพี่น้องป้า
เอาขออนุญาตแจ้งยอดนะครับ แจ้งยอดที่พี่น้องร่วมทำบุญกับศิลปินนะครับ เป็นยอดทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ สวดๆจักบาทนะครับพี่น้องครับ